ที่เอามาเนี่ย ดูครับเพื่อนๆครับ เป็นลักษณะเหมือนกิ้งก่านะครับ <laughs> ก็อาจจะเป็นกิ้งก่าก็ได้เนาะ
ใช่กิ้งก่า
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีอาจจะต้องพูดดังนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ก็คือที่เอามาเนี่ย ดูครับเพื่อนๆครับ เป็นลักษณะเหมือนกิ้งก่านะครับ <laughs> ก็อาจจะเป็นกิ้งก่าก็ได้เนาะ
ใช่กิ้งก่า
กิ้งก่า อันเนี้ยได้มายังไง
เป็นมรดกอะค่ะ
เป็นมรดก
ใช่
มรดกของใครครับ
ของคุณผู้ชาย
ของคุณผู้ชายก็คือ
ใช่ของคุณปู่ค่ะ
ของคุณปู่ของแฟนพี่
ค่ะ
นะครับ เห็นบอกว่าแย่งกันเหรอ
มีแต่คนอยากได้
มีแต่คนอยากได้อยากเก็บไว้
ใช่
ดูครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ด้วยเหรอ รวมทั้งอันนี้ด้วยไหม
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เขาให้มา
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ขอให้มา
ใช่
ผมจะบอกก่อนว่าที่พี่เอามาเนี่ย การที่ผมมองนะครับ อันดับแรกเลย การที่จะเป็นทองเนี่ยยากมากๆนะครับยากมากๆ
ใช่
เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับ เราไปพร้อมๆกัน ไปพิสูจน์พร้อมๆกัน
ค่ะ
พี่มาเนี่ย พี่ตั้งใจมาเลยใช่ไหม
ตั้งใจมาเพราะว่า เราอยากรู้ว่า เขาเป็นอะไรทำไมมีแต่คนอยากได้เพราะว่าถ้ามองอ่ะเหมือนเรายังใส่แหวนทองเหลืองเนี่ยมันก็คล้ายๆกันใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูแหวนทองเหลืองพี่ที่พี่ใส่หน่อยถอดได้ไหม
อ่า ได้ค่ะ
ดูตึงๆนะอ่ะโอเค นี่ครับแหวนทองเหลืองครับที่พี่เขาใส่เหลืองสวยเหมือนทองคำเลยนะ
อ่า อ่า
ครับ แบบนี้
อ่า
เนาะ
อันนี้แหวนหลวงพ่อช้าง
แต่ว่า สี นี่ใกล้เคียงครับ
ใช่
ใกล้เคียงเลยนะ
แต่เราแค่อยากรู้ว่าก็ใกล้เคียงแล้วความต้องการอ่ะทำไมมันเยอะ
เราสงสัยว่าทำไมแย่งกันจังเลยถูกต้องไหมครับอยาก
ใช่ ใช่
จะได้ไปครอบครองอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อ่ะเอางี้เดี๋ยวเรานะครับไปเริ่มต้นที่การเอ็กซเรย์ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่า
ค่ะ
กิ้งก่าตัวเนี้ยแล้วก็หน้าเสือเนี่ยคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันครับ มาดูกันนะครับว่ากิ้งก่าตัวนี้ครับ จะเป็น สิ่งที่มีค่าอย่างที่หลายๆคนคิดหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีค่าทางจิตใจ หรือยังไงครับพี่
อืม ถ้าทางจิตใจ ก็อาจจะเป็นได้นะ
ก็อาจเป็นไปได้เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนญาติๆเนี่ยเขาต้องการเพราะอะไรเนาะเพราะว่าอาจจะดูสวยก็ได้นะอาจจะดูสวยดูแปลกนะ
ก็เป็นไปได้ ใช่ ก็สวยจริง อืม
อ่ะลองดูครับ ลองดูนะครับว่ากิ้งก่าตัวนี้นะครับ จะเป็นอะไรนะครับ เอาละครับออกมาแล้วตรงเนี้ยนะครับผมเช็คได้เป็นนะครับทองเหลืองด้วยมีทองแดงสังกะสีนะครับ รวมกันเนี่ยเป็นทองเหลือง
อ่าฮะ
ตรงนี้นะจุดนี้
ค่ะ
นะครับ อ่ะผมขออีกหนึ่งจุด ตรงหางนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับ มีค่าของทองคำขึ้นมาครับเพื่อนๆครับ นะครับ CU นะครับหรือ copper เนี่ยนะครับ 38% นี่คือเปอร์เซ็นต์นาคเลยนะแต่อย่าลืมว่ามีสังกะสีปนเปื้อนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เครื่องฟ้องออกมาว่ามีทองคำ นะครับอาจจะเป็นงานเคลือบหรือว่า อยู่ด้านในหรือเป็นเนื้อของเขาจริงๆ ตรงนี้ผมบอกพี่ก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยแน่นอนครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับด้านล่างเนี่ย
เป็นทองเหลือง
สีเหมือนทองคำนะด้านล่างนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ย รู้สึกแบบ
ทองเหลือง
เหมือนทองเหลืองเลยนะครับเป็นทองเหลืองเลย นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรานะครับ จะพิสูจน์ให้อีก นะครับในขั้นตอนหนึ่งก็คือ ผมนะครับ จะเจาะ ถ้าพี่อนุญาตนะครับเพื่อนำผงนะครับเพื่อนำผงในนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาตรวจสอบ นะครับผมจะเจาะเพื่อนำผงมาตรวจสอบเพราะว่า ตั้งแต่พี่เอามาวางเนี่ยผมบอกเลยว่าผมบอกกับพี่แล้วว่ามันไม่ใช่
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าเมื่อเราตรวจสอบเจอทองคำมันก็คือความรู้ใหม่นะครับจะได้ให้ความรู้กับเพื่อนๆไปด้วยนะครับทองคำอาจจะนอนอยู่ด้านล่างก็ได้อาจจะเป็นงานหล่อที่มีทองคำผสมก็ได้ นะครับไปลองกันครับ
ค่ะ
สำหรับเสือไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ไม่เป็นทองเหลืองนะครับอันนี้คืนก่อน
ค่ะ อ่า
เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวไปพิสูจน์กันครับ ก็เดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับจะให้ช่างนะครับ ทยอยเจาะนะครับทยอยเจาะบางจุดนะครับเพื่อนำชิ้นส่วนนะครับมาตรวจสอบ เอาที่ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้รวบรวมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับพี่ครับตอนนี้นะครับ มาแล้วนะครับเป็นผงแบบนี้นะครับเราได้เจาะมาแล้วนะครับแล้วก็หลายจุดนะครับที่เราเจาะนะครับก็จะมีหลายๆจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่เราเจาะนะครับก็จะมีจุดที่เป็นสีทองๆนะครับเจาะทุกจุดเลยนะครับในนี้เพื่อที่จะไปให้พี่เนี่ยได้ทดสอบนะครับจะได้แบบ
อือฮึค่ะ
ไม่คาใจนะครับไม่คาใจ เราจะเอ็กซเรย์นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับจะได้เนื้อด้านในมาด้วยนะครับ ถ้ามีทองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีต่อไปว่าเราควรยังทำยังไง รู้สึกไงตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะเพราะว่าเมื่อกี้ทดสอบก่อนรอบแรกเนี่ยมัน มีมั่งไม่มีมั่ง
มีมั่งไม่มีบ้าง
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงว่า
ตกลงว่ามีไหม
เขาคืออะไร
โอเคครับ นี่ครับเอามาแล้ว นี่คือองค์ประกอบที่ไม่มีทองใดๆเลยนะครับ ที่เครื่องนะครับเช็คได้ว่ามีทองเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นงานชุบ นะครับมันเป็นงานชุบหนา นะครับตอนนี้ ไม่มีทองเลยนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะมีทองแดงมีสังกะสี นะครับ มีตะกั่วด้วย นะครับ นี่ครับ
อืม
เอาง่ายๆนะพี่
ครับ
บทสรุปของเขาคือทองเหลืองจะไม่มีทองนะครับ
อ่า
จะไม่มีทอง แล้วก็ไม่ใช่ทองฝักบวบที่อะไรที่พี่สอบถามผมเนาะ
ค่ะ
นะครับผมได้อธิบายไปในไลฟ์สดแล้วว่าทองฝักบวบคืออะไร
อืม
ครับ การทดสอบแบบนี้ คือ เกือบ 100% ที่จะไม่มีทอง นะครับ เพราะว่าเราเคยทดลองลักษณะนี้มาเยอะมากๆนะครับพี่
ครับผม
ใช่ ใครจะแย่งใครอยากจะได้
ก็ให้เขาไป
ก็ให้เขาไป
อ๋อ
นะครับพี่
โอเค
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
จ้ะ
เนาะพี่มาไกลเลยอ่ะจากปราจีน
ไม่เป็นไรจะได้ คือไม่คาใจกัน
อือฮึ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าคาใจก็ให้เขาดูวิดีโอย้อนหลังที่ผมจะถ่ายทอดไปให้กับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ
ค่ะ
ในลักษณะงานทองเหลืองที่คล้ายๆกับทองคำเนี่ย
ค่ะ
คนหลายท่านเนี่ย เอาตรงๆเลยมาให้ผมตรวจสอบทุกวัน
ครับ
สรุปแล้วนะครับ งานหล่อพวกนี้เป็นงานหล่อทองเหลือง
ค่ะ
แต่บางท่านคิดว่างานเทหล่อทองคำยอดฉัตรงานเทหล่อทองพระ
อืม
ที่เดือดออกมาแล้วผุดออกมาหรือตกหล่นเนี่ยเป็นทองคำไหมผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ผมเช็คส่วนใหญ่เนี่ยทองคำเนี่ยจะนอนอยู่ด้านล่างด้วยเป็นแร่ที่หนักนะครับด้วยเป็นแร่ที่หนักเราก็เลยเช็คนะครับด้านล่างให้กับพี่
อืม ค่ะ
นะครับมวลทั้งหมด การที่ เราเช็คออกมาเป็นเนื้อแบบนี้
อืม
นะครับมันจะรู้เลยว่ามีทองคำไหมนะครับอย่างสมมุติว่างานเทหล่อพระหรือ งานโบราณที่มีพิธีกรรมนะครับถ้าอะไรที่มันตกออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เจอทองนะครับแต่ถ้ามันมีทองเนี่ยถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ ถ้าเราเช็คก็จะเจอนะ
อืม
ก็จะเจอเราก็จะสกัดออกมาให้กับทุกคนได้แต่แบบนี้ไม่เจอ
อืม โอเค
ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณค่ะ